คุณผู้ชมคะวันนี้เราสองคนนะคะต้าแล้วก็หวาด T Auto Shop นะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันกับรถ BMW X สามนะคะลูกค้าเนี่ยนำรถเข้ามาหาเรานะคะ
ครับผม
บอกว่าอยากจะได้กล้องมองถอย
ใช่ครับ
อ่าทีนี้แต่พอเราเข้าไปดูในรถเสร็จแล้วมันยังเป็นตัวจอเดิมอยู่
ใช่แล้วครับ
ทีนี้มันก็จะมีหลายทางเลือกแหละว่าโอเคอาจจะอัปเกรดใส่กล่อง interface หรือว่าจะเปลี่ยนเครื่องเล่นแต่คันนี้ลูกค้าบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเปลี่ยนเครื่องเล่นไปเลยดีกว่าจะได้ได้ฟังก์ชันเสริมด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวที่เหลือให้คุณต้าเล่าดีกว่าปะ
ใช่ครับ โอเค ก็เริ่มต้นจากเครื่องเล่นเนาะ
อืม
ตัวนี้เป็นเครื่องเล่น
ค่ะ
Android นะครับหน้าจอก็เป็น
ค่ะค่ะ
สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็น Rainbow แรมแปดรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อ่านี่อ่ะคุณผู้ชมขออนุญาตมาด้านนี้ค่ะ
นะครับผม ตัวนี้ก็จะสามารถรองรับกล้องถอยอยู่แล้วนะครับอันดับหนึ่งแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
สามารถอ่า Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้ได้เลยนะครับ
อ่าอ่า
หรือว่าจะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันตอนที่เสร็จแล้วดีกว่านะครับ
ค่ะ ใช่ที่ชุดสายเขาเยอะๆแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นตรงรุ่น
ใช่ครับ แล้วก็
พอเป็นค่ะ
ระบบเดิมก็ยังใช้งานได้ปกตินะ
อ่าระบบเดิมในที่นี้คุณต้าหมายถึงอะไรบ้าง
ระบบเดิมของรถนะครับ เดิมๆของรถเลยครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่
อ่า สัญญาณเตือนหรือว่าการตั้งค่าต่างๆการ
ใช่ครับ
reset การอะไรทุกอย่างก็ยังคงจะมาแสดงที่จอตัวนี้อยู่เอาละไปต่อค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต่อมาก็เป็นโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับ
เมื่อกี้คุณต้าอธิบายกล้องยัง
อ๋อยังครับวันนี้มาพร้อมกล้องมองถอยเนี่ยนะครับ
อ่า ค่ะ
กล้องมองถอยนี่ก็จะเป็นตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่าว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะไป
แล้วก็ต่อมาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับ
อ่าโช้คฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ
รุ่นนี้ยังเป็นโช้คฝาท้ายแบบไฮดรอลิกว่าแบบน้ำมันปกตินะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือยังต้องเอามือดึงเปิดปิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ลูกค้าต้องการแบบว่ากดปุ่มแล้วก็ลงเลย
ค่ะ อ่าค่ะ
กดปุ่มลง กดปุ่มขึ้น หรือว่าจะใช้เซ็นเซอร์เท้าก็ได้นะครับที่เซ็นเซอร์
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่าก็ พวกนี้จะต้องเป็นตรงรุ่นเหมือนกันนะเป็นตรงรุ่นทั้งปุ่มสวิตช์ทั้งตัวชุดมอเตอร์ชุดสายไฟเพราะไม่งั้นเขาจะใช้กับรถรุ่นนี้ไม่ได้ที่สำคัญเหมือนชอบตรง
ตรงรุ่นหมดครับใช่ ใช่ครับ
kick sensor นี่แหละคุณตา
อืม
เอ็กซ์ ห้า ต้องการด่วนอ่าไปต่อค่ะ
ต่อมาก็เป็นไฟท้ายนะครับ
อืม
ไฟท้ายตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นอาการประจำรุ่นของ
ค่ะ
เอ็กซ์ สาม อยู่แล้วว่าตรงเนี้ยมันจะแตกนะครับ
อ่า ค่ะ
มันจะชอบแตกหัก
ค่ะ
ขาดออกมาอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะเพเยอนะครับ
อ่า
แล้วก็
ค่ะ
ไอ้ทุกซีนตรงเนี้ยมันก็จะอ้าออกแล้วน้ำก็จะเข้าไปได้นะครับ
ค่ะ เราเปลี่ยนชุดใหม่ไปเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยๆพาคุณผู้ชมไปดูทีละจุดกันดีกว่าว่าของเดิมๆในรถมาเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวเครื่องเล่นกันก่อนอ่าปะเครื่องเล่นเดิมๆ
ใช่ครับ เปลี่ยนให้จบเลย อ่ะ
original มาเลยเป็นจอฝั่งมาแบบนี้นี่หน้าจอแบบนี้มานะคะอ่ามี control พวงมาลัยมาแบบนี้นะอ่านี่ค่ะก็เดี๋ยวเราจะดำเนินการเปลี่ยนเครื่องเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเปลี่ยนเครื่องเล่น
รถคันนี้มี iDrive มาอยู่แล้ว
อะไรก็ใช้งานได้ได้ได้ปกติใช่ครับ
ได้ตามปกติค่ะ
ใช้งานเนี่ยเครื่องเล่นก็เป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
ก็สามารถใช้งานได้
อ่า ค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บสายให้ลูกค้าใหม่ด้วยอันนี้อ่ะค่ะ
ตามปกติ ใช่ครับ อันนี้เป็นแบบนี้เราก็จะซ่อนสายไปให้เลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะเก็บซ่อนสายให้ลูกค้าเลยนะคะนี่ค่ะหน้าจอเดิมๆเป็นแบบนี้นะฟังก์ชันเป็นแบบนี้ป่ะทีนี้เราไปดูด้านหลังกันต่อคันนี้ไม่มีกล้องมองถอยมาตามโจทย์ที่ลูกค้าแจ้งนี่ค่ะแล้วก็ในส่วนของโช้คค่ะ
เนี่ยครับโช้คก็เนี่ยเดิมๆไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยครับมันต้องปิดแบบนี้
อ่า อ่านี่ค่ะก็คือใช้เป็นมือปิดธรรมดาอ่านี่แล้วก็เปิดธรรมดานี่นะคะเป็นโช้คแบบธรรมดาอย่างนี้
ใช่ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้ามานะคะต่อด้วยอะไรนะคุณต้าไฟท้าย
นี่ไฟท้ายนี่ครับมา
เออ อ่ะ
นะมันจะมันจะหักเห็นไหมไม่แตก
นี่โอ้ยนี่แตกหมดเลย
มันจะเป็นอาการประจำรุ่นนะครับอ่ะ
ค่ะ จริงๆวันแรกที่ลูกค้ามาเนี่ยลูกค้าติดสกอตเทปมานะคุณตา
ใช่
ติดเป็นสกอตเทปใส่มาหมดเลย
แล้วมันจะเพเยอนี่ครับเวลาปิดเห็นไหมมันมันจะไม่แนบ
อ่าใช่ มันจะไม่แนบไหนคุณตาขออีกที
นี่ครับ
อ่ะหวาดงงทิศอ่ะ
เนี่ยดูจากข้างบนออกมาเนี่ยมันจะอ้าออก
นี่ อืมอืมอืมใช่
มันจะไม่แนบ
น้ำเข้าชำรุดแน่นอน อ่า นี่ค่ะ นี่ อ่า โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วดีกว่า ปล่อยให้ช่างเขาเข้ามาดำเนินการเลยดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยพาคุณผู้ชมมาชมกันอีกครั้งหนึ่งดีไหมไปค่ะกันมาที่รถ
ได้เลยครับ ได้ครับ
BMW X สาม คันนี้กันนะคะ
ครับผม
นี่เลยเดี๋ยวเราจะไล่จากด้านหลังกันก่อนเนาะตอนนี้นะคะเราติดตั้งตัวอ่า
ใช่ครับ
ไฟท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะปากคุณต้าเล่าหน่อย
ใช่แล้วครับ ก็ไฟท้ายเนี่ยครับเห็นไหมตอนแรกมันจะเพเยอเพเยอเนาะ
อ่านี่คือส่วนที่เราเปลี่ยนค่ะ
อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่แล้วเรียบเนียนเห็นไหม
ค่ะค่ะ
แล้วก็มันไม่ไม่มันจะไม่หลุดออกมาละ
ค่ะ อ่า
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม
ใช่
เรียบเนียนไปเลยแบบนี้นะครับ
เข้ารูปสวยงามนะคะเอาละแล้วทีนี้เราจะไปในส่วนของ
สวยงามใช่ครับ อ่าไปโช้คฝาท้ายก่อนก็ได้ครับนี่
อ่าได้ อ่ะ นี่
เราจะเริ่มต้นจากการเปิดรีโมทก็ได้ครับจากรีโมทเดิมนะครับเปิดได้เลย
ค่ะ ค่ะ นี่ จริงๆแล้วปกติรุ่นนี้เนี่ยตามต้นคลิปที่หวันลงให้ดูก็คือจะต้องใช้มือนะคะ ดึงลงมาปิดใช่ไหมตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ใช้รีโมทในการเปิดและปิดได้
ใช่ใช่ ปึ๊บแล้วก็ ปิด
อ่า นี่ค่ะ เขาจะมีเสียงเตือนนิดหน่อย
ใช่
นะนี่เลย
อันดับแรกรีโมทเปิดปิดนะสองเดี๋ยวเราพาไปดูเซ็นเซอร์เท้า
ค่ะ อ่า ใช่
คลิกเซ็นเซอร์เนาะ
ค่ะ
นี่ครับเซ็นเซอร์ก็เปิดได้เลย
อ่า
นี่
นี่ อุ๊ย ถูกใจคุณต้า คุณต้า
เปิดแล้วก็ปิดแต่ปิดต้องระวังหน่อยประตูถ้ามันกว้างๆเนี่ยครับมันก็จะลงมาเลยนะ
<laughs> ค่ะ อ่า แล้วก็นี่เป็นปุ่มที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็คือสามารถกดเปิดปิดได้ด้วยอ่า
กดปุ่มก็ได้เดี๋ยวเรามาลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ แล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยในการที่ใช้โช้คไฟฟ้าไฟไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบกันหนีบด้วย อ่าเดี๋ยวให้คุณต้าอธิบายให้ฟังว่ากันหนีบคืออะไร
ใช่ครับ ก็เรียก
มันจะเป็นระบบความปลอดภัย
ใช่ครับเพิ่มมีของมีอะไรวางอย่างเงี้ยประตูมันก็จะตัดการทำงาน
ค่ะ ใช่ ใช่ อ่านี่ค่ะ
ตัวโช้คนะ
กด
เนี่ยอ่ะนี่เรากดปิดนะ
อ่า กดปิด อ่า นี่ค่ะต้องรอเขา
ปึ๊บ
set up นี่คือระบบกันหนีบนะคะ
นี่ครับเห็นไหม มันก็จะเด้งขึ้น
ก็คือเขาก็พอสมมุติว่าเขาเจอว่าเรายืนอยู่ หรือว่ามีสิ่งวัสดุกีดขวางอยู่ เขาก็จะไม่ลงมาหนีบนะอันนี้คือระบบ
ใช่ครับ ใช่ ป่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวโช้คหน่อยนะครับโช้คตัวนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นนะ
เดี๋ยวก่อนอ่าได้ ค่ะ
นี่ครับเห็นไหม จุดยึดทุกอย่างนะครับตรงรุ่นหมดเลยนะครับสายไฟเข้ารูนี่เห็นไหม
นี่ อ่า ใช่เพราะว่าถ้าไม่ตรงรุ่นเนี่ย
ตัวตัวถัง
เขาจะใส่ร่วมกันหรือว่าใช้งานกันไม่ได้นะคะขอนิดนึงคุณต้า
ใช่ครับ
ขอแทรกนิดนึงในส่วนของตัวไฟที่คุณต้า
เออนี่ไงครับมันก็จะมีขาเกาะนี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ อ่า ใช่ นี่ค่ะ
ตอนแรกๆมันก็จะเพเยอเพเยอเนาะ
อ่า ตอนตอนแรกนอกจากเพเยอแล้วแตกด้วยเลยล่ะลูกค้าถึงก็ต้องใส่พลาสติกคลุมมาเลย
ใช่ครับ
อ่า นี่เรียบร้อยค่ะทั้งในส่วนของตัวโช้คฝาท้ายนะ
เรียบร้อยสวยงาม
แล้วก็เซ็นเซอร์เท้านะคะ นี่ปิดโดยใช้ปุ่มได้นะ คันนี้มีติดตั้งเครื่องเล่นพร้อมกล้องด้วย ถูกต้องไหมคุณต้า
ใช่ครับ
เอาล่ะปาทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูกล้องก่อน
กล้องก็เป็นตรงรุ่นนะอยู่ที่มือเปิดตรงนี้เลยเรียบร้อยสวยงามเนียนกริบ
อืม ค่ะ อ่านี่ ใช่ ค่ะ เป็นเข้ารูปเป็นตรงมือจับเลยนะ แบบนี้เลย
ใช่
เอาล่ะปะคราวนี้เราเข้าไปดูในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ปึ๊บ ขออนุญาตขึ้นรถนะคะ นี่นะคะ อ่า หน้าจอใหญ่สบายตาแล้วก็เข้ารูปสวยงาม นี่คุณผู้ชมดูนี่เอ๊ะ
ใช่พอดีช่องนะเนี่ยฮะเห็นไหม
เป็นพอดีช่องเลย แล้วก็เป็นตรงรุ่นนะคะ ฉะนั้นชุดสายเขาก็จะเป็นแบบตรงรุ่นนะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
นี่แล้วก็มีการเก็บสายกล้องให้ลูกค้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ มา เดี๋ยวให้คุณตาอธิบาย ค่ะ
เปิดเข้ามานะครับก็เดี๋ยวเล่นบูตแป๊บเดียว
อ่า นี่ค่ะมาละ
นี่ อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอของ Android ไปเลยนะครับ
ชอบอะจอใหญ่สบายตาค่ะ
ใช่ หน้าจอ
อ่ะ
Android ไปเลยครับก็จอสามารถทัชสกรีนได้นะ
ค่ะ
ทัชสกรีนได้หมดนะฮะ
อือหือ
ทัชสกรีนเลือก เขาเรียกว่านะเลือก Entertainment ที่เราต้องการได้ครบหมดนะครับ
อืมอืมอืม ค่ะ
อ่ะต่อไปเราดูกล้องถอยกันก่อนดีกว่าอันดับแรกเนาะ
ค่ะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะนี่กล้องมองถอยขึ้นมาแล้วนะคะ
นี่
แล้วก็มีเส้นบอกระยะเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมแสงวันนี้มันเยอะนิดนึงอ่ะ
เส้นบอกระยะนี่นี่นี่ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอ่ะ
นี่เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะคะ
ใช่
นี่อ่า
แล้วก็อันนี้เซ็นเซอร์เดิมนะครับ ติดครบนะเซ็นเซอร์เดิมโรงงานใช่ครับ
เซ็นเซอร์เดิมก็ยังคงทำงานอยู่ใช่ค่ะ
ก็ขึ้นข้างๆให้ อันนี้มันจะติดเสาข้างหน้าก็
ค่ะ
จะเห็นอยู่นะฮะ
อืม
แล้วก็ไปแอปไปหน้าจอเดิมได้นะครับ
นี่
หน้าหน้าจอเดิม
เพื่อที่จะดู เพื่อที่จะดูระบบของตัวรถใช่ไหมในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องหรือว่า
ๆใช่
information ต่างๆของตัวรถนะคะ
ใช่ ก็คือหน้าจอเดิมๆจากโรงงานเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผม
นี่เลย ค่ะ อ่า
แล้วก็แตะเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็มาหน้าจอ
ค่ะ
Android นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถดูหนังฟังเพลงนะครับ มี ยู เอส บี ให้สองช่องตรงนี้นะฮะ
ค่ะ อ่า นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ในเกะในเกะมี ยู เอสบี
นี่
กับช่องใส่ซิมนะฮะ
ใส่ซิม ก็คือถ้าเกิดใครไม่อยากแชร์
ใช่
Wi-Fi จากมือถือนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็สำหรับการดูหนังฟังเพลง
ได้ครับ
ก็สามารถใส่ ยู เอส บีเสียบเข้าไปได้เลยนะ
ยู เอส บีได้เลยใช่ครับ
อ่า นี่เป็นแบบตรงรุ่น
อ่าหรือว่าจะผ่านปล่อย Wi-Fi อะไรเงี้ยเปิดแอปพลิเคชันที่เราต้องการนะฮะ
อืม ค่ะ
โหลดมาได้ได้หมดผ่าน Play Store เนาะ
ค่ะ
ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ
อ่าใช่ control พวงมาลัย
ขนมอะไร เดี๋ยวนะต้องเปิดสักเพลงหนึ่งก่อน
ใช่ อ่า ทดสอบ control พวงมาลัยหน่อย
อะไรฮะ
นี่ นี่ control พวงมาลัยใช้งานได้ตามปกตินะคุณผู้ชม คันนี้เรียกว่าครบสูตรเลยกลับไปพร้อมใช้งานทุกอย่างนะ
ใช่
ได้ความสะดวกสบายได้ความบันเทิงในรถด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ได้กล้องมองถอยด้วย
ใช่แล้วครับ
เอาล่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะจัดเต็มแบบรถคันนี้นะ นึกถึง T Auto Shop ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นโช้คฝาท้ายไฟฟ้า
ได้เลยครับผม
เซ็นเซอร์เท้านะคะ ไฟหน้าไฟหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ได้หมดเลยค่ะ ยังไงนึกถึงพวกเรานะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ